สายไฟเนี่ยแสดงว่าอีจะเต่าจุจุ
อีเต่าลับคนลับแจอีอีโซโซลับแจ
ตุ้ง
แต่
นุ่งตากล่ะ
ผักใส่ในกู้เลี้ยวใส่เพื่อเลี้ยว
ใส่ไว้เพื่ออีดับรีบันนี้
แปดสองวันนี้ที่ดึงขึ้นโอ
ท่อเนี่ยท่ออีเต่าบึกจุเนี่ยท่อ
้ โถ
ท่อเนี่ย
กูโดเก่านี่เก่ากูโด
ปลาโอจะปลาเนี่ยนะบ่
ปลาจะกู
ฮะท่อติเนี่ยหปลาเด้
ดาวตุ๊ด
นี่เตอเตอโท
นี่โทนดูดู
เก่าอีกู
เก่าอีเจ็บจ้า
ก้าวมันอันนี้บ่
ตั้งปลาดี
โอ้อันนี้มันแตกเนาะมันหนักเนาะโอ้มันแตกอันนี้ก็ย้อนบ่ได้ใส่น้ำพี่น้องเอ้ย
สายไฟเนี่ยตุ๊ดตุ๊ด
โถน้ำอ่าโป้มน้ำขึ้นน้ำประปาบัดนี้
เนี่ย จะตัดเสร็จ
อืม
ใส่ไฟติดได้ในอีบิดดิ ใส่ไฟติดได้ในอีบิด
เพียงเอาไว้เนี่ยบึกจุท่อเพียงเอาไว้
ใส่ไฟติดได้ใน
กันบึกเงี้ยก็มาทำต่อ
โอ้ยท่ออีดุก ท่ออีดุกท่อจะข้างโจ
โทโทโทเก่าอะ
ท่อเก่า
ท่อจะต้องเลยเพราะว่าคนเรา
ว่างเต่ามามนี่ บิฟมามเวเลย
ลูกลูกลูกเต้าเร็วเต้าไอ้ลูกเองเต้าหัวลวดเต้าไอ้เต้าไอ้ ใส่ไฟในนับตัดสิ
เจ็ดแปดสิบเซน
ท่านในในบนึกเนี่ยนะ
เต้าโอ้ไอ้ยิ่งลูก
วิทย์มา
เต้า
เลขสิบเออเลขสิบคดคดตกตรงไงเกาะ
อืมเต้าอ่ะอืมเทิงอยู่ แต่ว่าเขาสิดึงได้บ่ ลองดึงเบิ่ง ดึงดึงดึงสายดึงสายพอ
ได้บ่
ดึง
ได้บ่ โอ้คลิปนี้
อีดาวตี
โอ้มันหนักยกกระเซ่บึกวังตุ้ยวังไงคอกเลย
ดับดี
เออ
บัดไอ้หำรับไปเลย
จอกเสียสักพัดอ่ะ
เนาะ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 
เอาสัก
ครึ่งได้เลย
ขอคนสารเนี่ยปังแก่
ครึ่งได้เลย
เอ็มก็แบบไหน
กระเสียสักพัดเพิ่มบ่วง
ตูดเลยได้นี่
มันต้องเฮ็ดดีๆเออโคตรโค้งไงได้ดึงขึ้น
เอ้ก็นี่ละ
แห้งง่ายยักอีเต่าดอก
หรือว่าแบบเล็กเล็กงัดไง
อืม
ต้อง
ดี
แต่
ดีกว่ากระเซ่
งัดในตะมุดบ่วง
ใส่เสือกคล้องคอมันดึงขึ้นได้ เออ มือเฮามันดึงบ่ได้ดอกคันบ่ใส่เสือกอืม
เอาเปิ้ลเจ็บพาอัดนะอีพาอัด
มันมีท่ออันเดียวบ่อันนี้อันนี้แม่นหยังอันนี้ อันนี้น้ำลงบ่ตัวนี้ โอ้น้ำมันลงคืนนะบ่
ดักเนี่ยดักอริยติบต
อ๋อ
ดักนี่
จะติดตรงไหนนี่
อืมจะดึกดึกไปเลยแต่จิตอริยบุตินี่
โอ้ติดปะเนี่ยได้ดึกหนึ่งทางหนึงแต่เออแปลว่าโป้มขึ้นเนาะมันดันขึ้น อันนี้ท่อสายไฟเนาะ
อืม
จับกะวะแบบกะวะนะ
มันหนักโพด
อันนั้นไม่กล้าจอก
เพราะไอ้เจ็บตรงยุ่งแบบตรงยุ่งแบบเจ๊
นี่ลงอยากนักกระสุน
ท่ออีเต้าโจคันเต้า
โคตร
ไงละทองทองปลา
ใส่เสือกอันนี้เอา
น้องไม่สวย
โอ้
ไอ้กระดองกระดอง
บ่ได้ใส่น้ำประปาเลย
ทองจุอะเต็มแก่จุงวงจุเตจุแก่เบิ่นี่ ดูบละตี
เสีย
พางเลยอยู่ตีพางปลา
แข็งแห้งดึง
ตาตาพะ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 ตีอยู่
เปิดเปิดจะพัดให้จะขัด
โคตรโคตรมันหนักเกินมันน้ำหนักมันหนักโพด
บิดลงพัด
ได้ติเตอร์
อาเต้เนี่ยกระเซเนี่ยปรูดในจำยานเนี่ยก็จำกาว
จะเรียงแต่กระเซเนี่ย
เอ้ลงเนี่ยจะพรองไม่มี
อ่า
เกี่ยวตัวเอง
อ่า
เนี่ยจับย้อนลงเลย
เออนี่มันหนักอันนี้โอ้ย
แค่ลงหน่อยนะเกี่ยวกงกตัวทอง
เนี่ยเนี่ยปูงปะเนี่ยเนี่ยกระเซดูอีที่จะลองคัดเอาแต่กระเซหนึ่งเนี่ย
ให้ในพวกแบบจะจะเลยเลย
ปูตัวนอกแจกเสตัวนอก
เนี่ยอยู่ดอกมันหักบนนี่สิได้เปลี่ยนทอโตมันบ่แพงดอกเนาะ
นี่เบิ่มตัวนี้เนี่ยนะ
ตัวตัวตัวดาวนะ
ดอก
ตัวตู้ช่วยจุจะให้ดูนี่เสียเนี่ย
ทอเศร้าได้เนี่ยทอเศร้าไปสหาม
เนี่ยถ้าเบิ่งเฮาสิดึงขึ้นว่าสิได้หรือบ่บ่พ่อใหญ่
สามสิบห้าฮะสามสิบห้าหรือห้าสิบห้า
สามสิบห้าสามจุด
สามสิบ
บ่
สามสิบห้าหรือสี่สิบ
จักเม็ดจักจักเม็ด
กระบางจุนี่
สี่สิบแล้ว
สี่สิบเมตรบ่เลิกนี่
เล็ดเล็ด
โอ้สี่สิบเมตรเฮาสิดึงท่อนี่มันสิฮอดพุ่นแล้วเนาะ
ถอดชุดเดียว
โอ้ยพอแห้งคันเขาสิหักทิ้งอีกคืน
บึกดาวบึกให้
เขาสิหลัก
ใจเงี้ย
สิหัก
เราเปลี่ยนได้เลยตี
ก็ยังเลยต่อ
ถอด
รับประวัติเลยนี่จะพูดเลยจะ
อืม
เออนักไปไปคอยถอด
กระบางจุ
เสียกเนี่ยเกี่ยวใส่เสาหรือ
อืม
เป็นว่าอีดึง
ปูงลงไปเลย
จะตะกรุงคนไหน
ตัด
จะตัด
ต้องจกลง
ขาดกับมองเลยนี่
โอ้
เอาสายไผ่นี่แค่นี้
มันเลยโทรจะอีเต้า
ใส่
โทรดากลาเต้า
จะบอกใส่
เนี่ยจับเนี่ยเนี่ยตัวตัวพูดคือบักเนตี
อืมมัน
โทรจะอีเต้าตุงยุงซื่อ
อืมมันนักได้เลยตัวนี้มันค่า
คง
เหล็กบ่เหล็กลวดบ่
บ่ได้เลย
ๆเต้าดอกเขาเสียสักพัดไอ้เต้
เออเออเออเน่เน่คอดคอดหัว เออคอดหัว ได้ได้คอดหัวคอดหัวก่อน เบิ่งเบิ่งจับจับจับกองไงเบิ่งไอ้สีเฮ็ดเบิ่งคอดหัวมันก่อน โอ้มันเด้มันมีท่ออยู่หั่น
ก็สิลูกมันน่า
เฮาสิคอดหัวใส่ของผู้ใดนี่วีโอ้เพิ่นเอาหมูป่าเด้นี่
คงหนักสำเลย
จุบรีกันนั่งลึกครึ่งโค้งตัด
เพิ่นเอาหมูป่า
ตัวนี้ตัวนี้กันจะไอ้แต่ไงต้นที่ลงหันผ่านตึก
กล้วยดับเด็กเสีย
บ่บัดนี้
หาแนวงัด
ของหัวกระป๋อม ครับบ่ได้ยันลองว่าท่อนั้นมันบ่หลุดเนาะ
สาย
ดึงดึงดึงซ้ายตัวนี้พร้อม
สายเต้แหละสำคัญ สายหยักขึ้น สายง่ายๆหยัก
โอ้ย เฮ้ยเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวลองเลยจุดเกี่ยวเกี่ยวลองมั่งเนี่ยนี่จะปตีไง มันหมื่นเอาใหม่เอาใหม่เอ้ดูดูลองยอนดูเปียเตดู
ลอง
ลองเอ้ดูลองยอเปียเตดู เอ้ย เออ อย่าสิเอา น้อยๆอัน ระวังมือเยอะ
ขึ้นเทิงโลดดึง
เนาะ ไปได้สิขึ้นเทิง
ผลสุกๆแล้ว
ขึ้นไปขึ้นเบิ้ง
ได้เรือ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 
เออตะกร้าเลย เอาเลย
เออระวังระวังหนีบมือเด้อ
จับ
จับ
เวรับใส่ปืน
เอาหวดเลยเรียบร้อย
เฮ้ย
ใส่ปักโบ
เย็นเอาซ้ายนี่
ดึงเลยเพราะว่า
ใจเย็น
ไปยิงสาย
โอ้ยเจ็บหูนี่
จวดกระดาษเลย
โอ้ยเฮวนี่สมาติดดีขนาด
ท่อเนี่ยสุดขับ
โอ้ย
อืม
โครงการ
แต่ย้อนท่อนี่ดอกมันโคตรจังสีเนาะ
แพงขนาดนั้น ธรรมดาไป เบ็ดกองน้ำพอกอยู่กูอยู่ในเทว
เอ้ยบาดาพิงอยู่
เฮ้ยจับส้นจับส้น
โฆษณาให้
โอ้ย มือแรกเสียนอนเผาท่อ
โฆษณาเป้าปี้เอ
แค่แน่มันบ่แตกเนาะมันบ่หักดอกท่อเนี่ย
วายคู่มันนี่กลามวายคู่
ไปเลยเสียไปเลย ไม่สี่ห้าสิบเมตร
สิไว้อยู่
ไว้บอกว่า
โอ้ข้ามเลย
เปิดถูกกระนุน
เนาะ เกี่ยวไปพุ่น
เตเลยเสีย
ในเตี้ยที่เน่เนี่ยนะ
เนี่ยตัดตรงไหน
ฮะ
สายตัดเพียงไหน
สายไผ่บ่ยังอีกเลิกบ่
ตัดยากโตต้อง
โอ้ระบุกแบบนี้หรอกสายไข่
ยังอีกเลิกเติบได้พวกนี้ผู้ดีได้ยางขามทาง โอ้
ไปเลยไปเลย
ยังอีก
ทางสิบแปดเบ้พุ่น
สี่ห้าสิบเมตรอะไรเนาะ
อืม
เออถูก โอ้ผู้ดีขามทางเลยนะ
เรียงขนาดนี้ เนี่ยตัดตรงนี้แบบ
เออ
ได้มุ้ยเลย
เออฟ้าใส่
ใส่กับโต้
ไม่ใช่แอแหละ
เออเดี๋ยวหอใดเลยเด้
เดาแล้วเดาแล้วเดามัดจุดเลย
ของดีของดี
ก็ย้อนใดไง
โอ้ย
เยอะเลยกับโทดิ
อ้าว ตัวสีได้โทษออกบัดนี้
น้ำเต้าตอก
จักเลย
บิดกระเจต่อ บิดกระเจต่อให้เตาดอก รุ่นกระเจต่อเซ็ต
ตะมูกนะก็
นี่ว่าแล้ว
หัดถอดมืออื่นหันแม่น ถอดมือนี่บ่มีคนนอนเผาได้
แม่นเลย
ไผสิไปนอนเผา
มันก็จะตัก
จูดที่ถอดตัวนี้ออก
ของกล้วยเตี้ยนุสามมันซา
ใส่อันนั้นอันนั้นดีพาอัดตัวนี้อัดไว้
กล้วยรถเนี่ย
พอสิใส่ยีนเนี่ยพอดี
พาด
เนี่ยพาด
เออ เดี๋ยวพะโล้
กูข้าน่ะ
โทษ
ในกระเจเสร็จแล้วนับต่อตัวนี้ ต่อ
กระเจ
ตักอุ้มไม่ไหนเลย
กระเจสามสิบตัวนี้ปากสามสิบต่อ
ตักเขาคุณนุ่งไงเลย
กูวันนี้ห้า
โอ้ยใหญ่อันนี้
เออคันว่าเขาดึงพอแห้งเลยบน
ปะ
ดึงมันระระเลยนะครับดึงเวียกผม
ลำยองอีบลือดงคัน
อาเตแล้วอาเตเนี่ยให้งึบเจือสี
อีบลือกับอีโพเดาเลย
มีคนนอนเผา
ไป
ไป ไปใส่มันนี่ เออ
ไปน้องชาย ไปแน่นั่นบ่ ไปพูดเอาเขาในเขื่อนเขา
งูทั้งใดดีโน
อืม อาเตเลยนะขอยว่ามืออื่นมืออื่นเป็นว่ามือนี่
ไป
เนี้ย อืมเนี้ยจังสี่
ไปเลยยักมือให้ยักมือปัดเลย
อืม
เจ๊
เจบแลบติ
อืม
ไปขายโลด
ได้กันขีดไหม
เปียกไง ดูตัวเลย
หวยฮาวเดาบ่นี่มัน
เอ๊ะปลับเตะเตะเริ่มเริ่มนี่
ตัดออกโทมัตี
ใส่ในในตักตรงไหนนี่ นี่ไว้ตอกดอกบิจอกดอก
เฮ็ดบัดนี้
ใส่ ใส่ลัด
ฮะ
ตรงนี้
ปลัดคือ
เปียกเลยเปียกม่วงอุ้ยบ่เอ๊ะเลยนะ
ไป
จังใดอยู่อ่ะ
สุดหน่วยน้ำผ้า
ไปล้างเลย
เนาะ
ได้
ดาว
ดึงดึงดึงส้นพี่
เนาะตะมึดดิกระนงโจเนาะโง่ เอาบัดนี้ อ่ะอีไงลำพะโลเตียดดอก อืม จกจก เอา เอาดึงบัดนี้ กูว่าไงยอติ่งกูว่าไงแหละรับนี่ ยาวป่านยังนี่ ไว้กันเข้าสีเลื่อยก็เลื่อยอยู่ไหนพุ่นแล้วเข้าสีเลื่อย เออ เออ สิเอาเข้าในเฮือนอ่า พี่น้องเพิ่น อ่า โอ้ ว่าแล้วมื้ออื่นเช้าเพิ่นไปใส่มื้อนี้
สายลม ตกไปเยอะหมู่เนี่ย
จุดตึงเลยเมื่อไรเลยจุดตึงเลย
รูปเนี่ย
เออเออรอบรอบจะรอบยก
เออเออเออดินจี้
อีกูดอก
มาคลิกคลิกแง่โบเป้สิคลิกโกสิ
อีกูดอก
เอ้ยอยากคลิกโกเอ้
อีจับโตรดิโตรเป็นน้ำก่อแต่ว่าดิจีอีโตรเท่าเทขานเด้
มีจีนนั่นที่ขัน
เอาเอา
เอ้ไม่เท่าไอ้ฮะ
เฮ้ยนี่จำดับทุเรศเลยให้หงึบไปเว้ยเลยบางเทื่อน้ำหนักเนี่ยเนี่ยเปียดแต่เนี่ยเอาเตนี่นะทางนี้
โอ้ยเนาะ เฮ็ดจังได้น้องสาวโอ้ปิ่งป้า
ป่า ป่าแอ
คือดะคือมานแท้หากินทะพัดนี่ ปัดเอ้ย ว่าไงดอกเลย
ผัดแอะ
เออ
งานโอ้ก็เตตันบึ้ง
โอ้
ห่วยทั้งใดอันนี้นะ
โอ้ยอาเตน้ำเอแล้ว
น้ำเอใต้ดิกีจะปัก
ดึกไปย่องตู้ตรงนี้
เออนี่เนี่ย
นี่นี่ตั้งนี่
เออเอามา
มามามาตั้งนี่มาจับตั้งนี่ อาเตให้งึบเลยนะไอเสือเออ
ไอ้เราประตูนะ
งุนจำไอดีอยากให้ดีไม่กระนะ คันง่ายให้ดีไม่กระจำยาก ง่ายหันดี ดับอยู่กลาง แนวอีตึกย่องตะนี่ฮะเอ๊ะตะมุดที่นี่ก็ของเก่าละละดี ได้เลยพี่ ง่ายกะตีเป้อยู่ตีโยงอาเฮเตให้เงบ งุนเตาโท ที่เอาเข้าในนี่
โอ้ยเกาะดะดิงอ่ะ
คอยยังบ่ได้อาบน้ำคือกันน้องเอ้ย
มาทำผัดงานโอ้งานโอ้
ครับเอาเด้อครับเอาเด้อ
ทางไหนบ่ เอาครับตี
มาก็สิช่วย
อ่าอ่า เขาน้องใส่ ไปครับ
เฮ้ย คอยเด้อ
คอยเด้อคอยเด้อ
ตามอีกมาก่อให้เลย
อืม
<laughs> บอกพ่อบ้านพ่อบ้านซื้อปูน เออเออเออพอแล้วเขางามตะหมุดนี่
ตั้ง
กูเละ
ตั้งปริตั้ง
เออ
ตั้งปริเจเลย
บ่เชื่อข่อยนอ เนี่ยเกะกะบอนจองจ้าเลยนี่
กยามัน
เชื่อบ่ บ่แม่นกะยาได้นี่มารบกวนเพิ่นนี่
สุดบ่แน่ได้ เฮ้ย
นี่นี่
เฮ้ย ตัวสุดเตี้ยได้ติ
อืม
สุดเตี้ยได้ติเนี่ยดักดัก
อืม
ดักเซบึกเนี่ย
อืม อืม โอ้ ดินจี้จนไปเป็นแถวเลยนะ
กระเด้งวันเดี
โอ้ ข่อยจนเบาพอแห้งข่อยว่ามื้ออื่นติบ่น่ามื้อนี้มื้อนี้บ่ นี่ พี่น้องเอ้ยหลุดออกเป็นแถวเบิดเลย
มีแถวสี่สี่
โอ้ เกือบเรียกกันยู่ขึ้นเนี่ยผู้ที่ตกใส่คนนะ
จะปีเลย
มันหักเพราะว่าอันนั้นสายมันบ่ตึงนี่ก็โทมันหักลง
ไอ้ก็เรียกกระเสตัวว่าคือพงไพรมั่งนี่
อืม
ตายเลย
จักเลย นี่ก็เซกลิหลดก็เซนะ
อ่ะพลีตักไหม
ยอง
ลูกบ้านล้านเมืองมันนี่กลัดเนี่ย
อืมลานพ่อบ้านที่เจ้า
เดี๋ยวจ่อยอ่ะจิตเดี๋ยวจ่อย
โอ้ยอยากกินปิงปลาดิ จึงแม่นหอมดิ
เต้ากระเส อาจจะสักพักในนี้กว่า
นั่งไอ้ปะกุยตักนะเอาโอยใส่ ฮะ อีเก้าดอกโทเนี่ยอ๋ออีเก้าดอก อีเก้าเอออาปริปะกุยเออ อีจำจำกะวะมีตักเออยกกะวะละบังปลาปลาเออฮาปริไปเหรอฮาปริเลยฮาปริจำจำไปนะ เออ อีเก้าดอกเออ อืม
โอ้ยกันไปมาขึ้น
<laughs> บ่เห็นว่า
อ่ะคือฮิตโพโต
อ่า คือว่ามื้ออื่น บ่ได้อาบน้ำเด้อพี่น้องมื้อนี้ เจ้าได้บ่ โอ้แค่แน่จะป่วมใส่อ่าง อ้ายตี้เบิดแล้วอยู่กับพุยบ่ยังพอดี อด อืม อ้าว อืม
เอาใส่ลงโฆษณา
เอาบัดนี้ โอ้ยพี่น้องเอ้ย พ่อใหญ่เพิ่นนี่ ป่าจนมัดท่อ ตัดท่ออีกแอมบึกง่ายสิมัดเฮ็ดสั่ง
เอ็มบานหยาระ อ้าวให้ก็กระจอกเองกลันตา
เอ้า เอ้าคือว่ามัดย่านเข้าหลักบ่
มัดเมียนไว้ยันเขาลัก
โอ้ย
จงบ้าน
สำนี้มันสิเรือ
งามทุกเลยคุณ
บ่เรือดอก
โอ้ยต่อไป
อัดไว้พ่อใหญ่
อีบึกดอก
อืมดี เฮ็ดหยังกลางเว้นบ่อยากเฮ็ดพ่อใหญ่นี่
เขาลักบ่เขาสิยันใส่รถอันนี้ บ่เลือดดอก
<laughs>
ตอนแรกเขายังเอาได้
โอ้ย เนาะ ไปไป แยกย้ายบัดนี้ โอ้ยพี่น้องเอ้ย ท่อน้ำประปาพุ่นแหละอ่างอยู่พุ่น คืนนี้ บ่ได้อาบน้ำ บ่ได้อาบน้ำมื้อนี้ อ่ะพี่น้องเอ้ย คลิปนี้เอาซ้ำนี่เบิดแล้วภารกิจมื้ออื่นเช้าจังสิเอาท่อลงไดลงอีกเทื่อหนึ่งพี่น้องเอ้ยบ๊ายบาย